คิดว่าตอนนี้หลาย ๆ ท่านคงกำลังพยายามหาทางรับมือกับตลาดที่ผันผวนกันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเรามีคำแนะนำดี ๆ จากทางดร.ศุภกร สุนทรกิจ กรรมการบริหารสายงาน Wealth Management บริษัทหลักทรัพย์ Asia Wealth มาฝากค่ะ พอมาดูกันถึงภาวะอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกที่ยังคงอยู่ในระดับต่ำ มุมมองของดร.ศุภกรจึงบอกว่าให้ลดน้ำหนักการลงทุนในตลาดตราสารหนี้ เพราะว่าให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำ และเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นของประเทศที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ดี เช่นสหรัฐอเมริกา รวมถึงตลาดหุ้นเอเชีย เช่นไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ อินเดีย และจีนนะคะ นอกจากนั้นค่ะเงินบางส่วนยังแนะนำให้ลงทุนในสินทรัพย์ที่เน้นการจ่ายเงินปันผลที่ชัดเจน นั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์ในรูปของกองทุนอสังหาริมทรัพย์ กองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือ REIT และกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure Fund และเงินอีกส่วนให้นำไปลงทุนหุ้นกู้ภาคเอกชน เนื่องจากว่าให้ผลตอบแทนสูงกว่าพันธบัตรรัฐบาล นอกจากการกระจายการลงทุนแล้วนะคะ อีกหนึ่งแนวคิดที่จะทำให้เราสามารถสู้กับตลาดที่มีความผันผวนได้ นั่นก็คือ นักลงทุนควรต้องแบ่งพอร์ตการลงทุนออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือพอร์ตลงทุนหลักหรือที่เรียกว่า Core Portfolio สัดส่วนประมาณ 60-70% ของเงินลงทุนทั้งหมด โดยลงทุนในหุ้น กองทุนอสังหาริมทรัพย์ REIT กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน และหุ้นกู้ภาคเอกชน ส่วนพอร์ตที่ 2 ค่ะ เรียกว่าพอร์ตเสริม หรือ Satellite Portfolio ประมาณ 30-40% ของเงินลงทุนทั้งหมด โดยนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสในการทำกำไรในสถานการณ์ต่างๆในระยะสั้น เช่นสินทรัพย์ที่มีความผันผวน หรือราคาปรับลดลงต่อเนื่องจากปลายปีที่ผ่านมา เช่นราคาน้ำมันดิบไงคะ โดยนักลงทุนสามารถลงทุนผ่านกองทุนรวมน้ำมันหรือ Trigger Fund ก็ได้ค่ะ สรุปได้ว่าให้ยึดหลักกระจายการลงทุน แต่เพิ่มพอร์ตหลักและพอร์ตเสริมเข้ามา จะทำให้ผลตอบแทนโดยรวมของการลงทุนดีขึ้นนั่นเองค่ะ